ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการเข้าตามเครื่องมือก็เราใช้เครื่องมือนะคะ เป็นตัว GDH BLACKPANTHER นะคะ ที่เป็น Indicator on อยู่ใน Trading View เรามาดูราคาเข้านะคะ เมื่อเช้านะคะ กราฟ มีการ ทิ้งตัวลงมานะคะ บริเวณแนวรับนะคะ ที่โซน POI นะคะ ทุกคนจะเห็น POI เนาะที่ 2,700 เนาะ แล้วก็จะมีโซนที่เราเรียกว่า order block นะคะ ที่เขาสร้างโซนขึ้นมาใหม่ ทีนี้เราเข้าออเดอร์ไปนะคะ เมื่อเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออเดอร์เราไปถึงไหนแล้วนะ นี่ตัวเครื่องมือเราก็จะมีพวก Signal บอกด้วยนะคะ จะเป็น Fast Signal นะคะ จะเป็นจุด buy ทุกคนจะเห็นจุด buy เนาะ แล้วก็จะเป็นจุด sell ทีนี้เรามาดู การเข้าออเดอร์ นะคะ เมื่อเช้าเห็นไหมคะ ราคาเนี่ยทิ้งตัวลงมาที่บริเวณด้านล่างเลยของกราฟนะคะ บริเวณ 2,700 ถึง 2,700 นะโดยประมาณนะ แล้วก็ เปิดมาแล้วเจอ Price Action นะคะ ที่เป็นจุดกลับตัวนะคะ ไส้ยาวเลย ก็เข้าออเดอร์ไว้ที่ราคา 2706 นะคะ ตอนนี้ รันมาแล้วทั้งหมด 1,200 จุดนะคะ อ๋อ นี่รันมาแล้วประมาณ 1,500 จุดนะคะ ก็เครื่องมือเราใช้ง่ายๆนะคะ มีโซนที่ชัดเจน มีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีจุดเข้าที่ชัดเจนนะคะ ทีนี้ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ แอดไลน์ @GDH Trader นะคะ เข้ามาสอบถามได้เลย ขอบคุณค่ะ